สวัสดีครับภูมิใจนำเสนอนะครับผมหรือ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรนะครับวัน relax นะครับผมหลังจากกลับมาจากทริปต่างจังหวัดนะไม่รู้ว่ายังมีใครใช้สูตรนี้อยู่หรือเปล่านะครับสูตรที่ถูกส่งต่อมาตั้งแต่รุ่นพ่อสู่รุ่นลูกนะครับด้วยการใช้ คาโก้นะครับ ในการล้างรถนะซึ่งเผื่อใครที่ไม่รู้ละกันนะครับมันเป็นอะไรที่ใช้ได้จริงนะแต่ว่าไม่ได้ใช้ไม่ควรใช้บ่อยนะครับเต็มที่ก็สักเดือนละครั้งก็พอแล้วนะครับสำหรับการใช้คาโก้ล้างรถเนี่ยเพราะว่า ถ้าผสมในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับตามคู่มือเขาจะบอกไว้ว่า น้ำครึ่งถังคาโก้3ฝานะครับผมจะทำให้รถเนี่ยเงางามนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนึงนะครับที่ส่งต่อกันมาหลายรุ่นเนาะ <laughs> แล้วก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าตอนหลังๆมันมีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับเพียงแต่ผมถูกสอนมาแบบนี้นะครับแล้วผมรู้สึกว่าคาโก้ตัวเนี้ยมันหาซื้อง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปส้มแอปฟ้าแอปแดงนะครับมีหมดแอปดำก็มีนะครับราคาก็กดโค้ดอะไรก็ save ไปเยอะนะครับผมก็สูตรก็ไม่มีมากน้ำครึ่งถังนะครับคาโก้สัก3ฝาก็ได้นะครับหรือ2ฝาก็ได้แล้วแต่นะครับปริมาณรถที่ล้าง แต่ในที่นี้ผมจะใส่ไป3ฝานะครับผม3ฝาแล้วก็ผม จะผสมแชมพูหน่อยนึงนะครับเพื่อให้มันมีความลื่นละกันนะครับลื่นก็อยากให้ลองดูนะครับไม่ต้องหาผลิตภัณฑ์ราคาแพงผมว่าไอ้ตัวเนี้ยอยู่ยงคงกระพันมาหลายรุ่นมั่นใจว่าคนที่ติดตาม YouTube ผมเนี่ยก็ยังคงมีคนเคยได้ยินสูตรนี้แน่นอน เราก็ล้างรถตามปกติของเรานั่นแหละครับผมแต่ทีนี้นะสิ่งที่เราได้เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าสังเกตดูดีๆฮะ ตัวรถเนี่ยมันเหมือนจะมีการเคลือบสีเข้าไปในตัวด้วยเนี่ยเห็นไหมนะฮะ สังเกตดูน้ำจะไม่เกาะรถนะครับน้ำจะวิ่งลงข้างล่างเลยนะครับอันนี้คือเป็นสูตรที่พ่อส่งต่อมาให้ลูกนะครับส่งกันมาหลายรุ่นแล้วแหละนะครับผม ก็เผื่อใครอยากจะลองดูนะครับเพราะว่ามันใช้ได้จริงนะครับแล้วก็เป็นบทพิสูจน์มานานแล้วด้วยนะครับผมเนี่ยฮะน้ำจะไม่เกาะรถเลยนะฮะเนี่ยเราจะรู้ได้เลยเองโดยปริยายเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายนะครับเซเว่นจริงๆก็มีขายนะครับโลตัสนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าจะสั่งผ่านแอปนะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้น ลิงก์ผลิตภัณฑ์ไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อท่านใด ไม่สะดวกไปสั่งไปซื้อเองนะครับก็สั่งออนไลน์เอาเลยนะครับเดี๋ยวจะพยายามหาร้านที่ถูกที่สุดแล้วก็ได้โค้ดลดเยอะด้วยละกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ